ตอนนั้นนี่แคสโฆษณาทุกวันเลยประมาณร้อยกว่างานได้นะครับ ก็ไม่ได้สักที แต่เราไม่เคยมองที่ตัวเองเลยครับ ว่าจริงๆแล้วตัวเราอะเก่งพอหรือยัง
พบกับ Mew Suppasit กับเรื่องราวในชีวิตว่ากว่าจะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ผมเป็นคนหนึ่งที่มีปมมากตอนเด็ก แล้วเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองความมั่นใจมันหายไป พอหลังจากนั้นมาค่อนข้างเก็บตัว เหมือนเรามีโลกส่วนตัวของเราอะที่ไม่ต้องมีใครมาคาดหวังในในตัวเราอะไร เรามัวแต่มองว่าเนี่ยเพื่อนจะรู้สึกยังไงกับเราบ้าง อาจารย์จะรู้สึกยังไงกับเราบ้าง แต่เราไม่เคยมองตัวเองเลยว่าสิ่งที่เราทำอะเราชอบจริงๆหรือเปล่า คือบางครั้งแค่เราพอใจกับสิ่งที่เราทำอะมันก็พอแล้วนะ ถ้าสุดท้ายแล้วอะเราทำเต็มที่แล้ว แล้วเราพอใจกับมันอะไม่ต้องไปสนใจคนอื่นตอนนั้น ในเมื่อเรา fulfill กับตัวเราเองแล้ว happy แล้วพอแล้ว ถ้าเรา ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง แล้วพบกันใน CI Talk
แล้วพบกันใน ซี ไอ Talks